คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดวันที่ 20 ธันวาคม พศ 2564 นะครับกับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับที่แอดมินได้บูชามานะครับจากวัดตะโกอำเภอภาชีนะครับจังหวัดอยุธยานะครับก็ได้มี FC พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากจะชมเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับหลังจากงวดที่แล้วก็ไม่ได้จุดนะครับงวดนี้ก็จะมาจุดให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปหลวงพ่อรวยไปพร้อมๆกันนะครับก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับแอดมินก็จะจุดขอโชคให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับ ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังปุริยสะยสังมหาปุริยสะยสังจักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจารณยสังสัพพโรกาธิปติยายานะสังสัพพโรกาจริยายานะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุมหังสวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุ ขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ 20 ธันวาคม พศ 2564 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปก็จุดแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปหลวงพ่อรวยไปพันล้านไปพร้อมๆกันนะครับก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะครับผม ครับผมเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก็สุดแล้วนะครับผมก็ขอบุญบารมี หลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่ออกในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนา ในงวดวันจันทร์ที่ 20 ธันวาคม พศ 2564 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชค มีลาภกับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปหลวงพ่อรวยก็สุดแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับเผื่อมีโชคกับแอดมินก็เข้ารับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันนะครับกับตัวเลขธูปหลวงพ่อรวยนะครับครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับแนวทางเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามแอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีทุกท่านนะครับกับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับขอให้มีโชคมีลาภด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ